ไม่มีความหมายอ่ะ
ยีให้หมด
ไอ้เหี้ยเข้าไลฟ์ไอ้เหี้ยเข้าเข้าเข้า attack phase แม่งอยู่ดีๆข้างหน้าแม่งมีกล้ามไอ้เหี้ย
ก็คือไม่ผมทำผิดก็คือนั่นแหละ
พลังกล้ามเนื้อ
แล้ว
พี่ไม่ได้ให้คอร์สครบนะ
จ่ายสองเลยพี่ ผมไม่ได้คอตัวนี้ ผมไม่ใช้เทค
อีสัตว์
ตัวคอร์สอะไรนะพิมพ์เหรอ
คอตัวนี้กับตัวนี้แทน
เราตอบแชทในกลุ่มหน่อยดิ
สองสตาร์บูแทน
ของสีฟ้าเหรอ
เราตอบแชทในกลุ่มเรา
สีดำเหรอ
แก
คอร์สสองสีดำมีแบนนิว
ผมสั่งเขาห้ามไลน์อะตอนนั้นตลอด
เป็นอีเวนต์ปะ ไม่ใช่ใช่
ห้ามไลน์ครับ
มันจะมีคอร์สสองสองตัวของพี่อ่ะ มีแบนนิวกับไอตัวลบคอร์สมันบอกว่าเมื่อมันลงอ่ะ
ไม่เป็นหลัก
มันจะลบสามคอร์สเอ้ยไม่ใช่เมื่อมันลงดิเมื่อฆ่ามันสมมติมันอยู่บนสนามใช่ปะ
เอ้ยคอคอไลน์
แชมป์อาทิตย์นี้
ฆ่ามันลงแพ้ลบสามคอร์ส
แชมป์หน้าแชมป์อาทิตย์หน้า
อาทิตย์เขาเรียกว่าอาทิตย์มีบทเรียน
แพ้
อะไรหน้าแซงกา
ไม่ไม่มันใช้งานเรียนลงตอนไหนก็ได้
แพ้
แซงกาบัจเจต
พี่เจ้าเป็นมาไปถล่มมันให้หมดเลย
ตอนนี้พี่ยังไม่มีบอร์ดยังไม่ต้องเอาลง
เดี๋ยววิ่งหน้าพี่เอาแกนบูลงแล้ว
เก็บไว้ก่อน
ไม่ใช่บอล
ถ้ามันชนแข่งยุ่นนะ ถ้าถ้ายุ่นมันอาทิตย์พี่ก็
ไอ้พี่
อีกตัวบอกว่าเปิดสามครับ
ไม่ได้ลง
อ๋อ
หยิบอะไรก็ได้ที่เป็นไททหารเรือแล้วก็อีกสองใบ
แกนบูได้ไหม
อะไรครับ
ทิ้ง
แต่ไลท์เกียร์หนึ่งเกียร์สองเลยนะแต่เกียร์สาม
มันจะเอามา combo กับรุจิรุจิบอกว่าเมื่อลงจะฆ่าเขาสองคอร์สหนึ่งแล้วก็เก็บ
ว้า ว สองใบ
ว้าว
ไม่รอดตัวอยู่เลยพี่
เปลี่ยนยัง
เปลี่ยนแล้ว
แต่
ค่อนข้างเล่นยากมันเยอะ
แต่มันเป็นเรื่องปกติ
เกมหนึ่งใช่ไหม
เกรดสอง
ดีไม่ใส่สี่ใบ
รอได้ครับอ่ะ
ไม่หาย
เออ
มันบอกว่าดีแล้วผมไม่ได้ใส่เกียร์สองสี่ใบ
แล้วนี่ใส่เกียร์สองกี่ใบอ่ะ
ใส่แปด
แล้วที่เหลือเป็นสามหมดเลย
ใช่
เก็บของที่
ออก
เป็นสามสิบสี่ใบ
ไอสัตว์เด็กที่นี่เคยเล่นเลโช
หนึ่งบวกหนึ่งพันจนเข้าเปิดหน้า
มนุษย์สักครั้งไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็อะไรวะ
ไอสัตว์ตั้งแต่อายุเคียวกะและไอสัตว์
โอ้ยเฮียว
เกียร์สองสิบสี่ใบ
เฮียวไข่ยังประมาณยี่สิบเอ็ดสิบสองยี่สิบสี่
เดี๋ยวได้ หกพันเหรียญเสียไหม
นอกแรกมัน
ถ้ากาดขอกาดสองพัน
มันไม่ได้แจก มันแจกนี่
ถ้ากาดขอพัน
เดี๋ยวสอง
แต่ถ้ากาดด้วยคนนี้จะขอพันเดียว
เปิดห้า
เดี๋ยว
แต่ว่าถ้ากาดด้วยคนนี้พี่สามารถเอาคนนี้ฟรีได้
ที่จะประมูลเหรอ
โหติ๊กเกอร์ล้วนเลยพ่อเอ้ย
สองร้อยผมว่ามันจะขึ้นราคาไหมพี่
ผ่านครับ
ผ่านเลยครับ
อาจจะขึ้นราคาก็ได้
กูต้องไลฟ์แล้วล่ะคนนั้นอะ
อ๋อจบ turn นี้นำ
ที่ตัวอะไรปะ
character
นอกนอกนอกว่าคอร์สเหรอ
ของเราที่มี
อ๋อสกิล
ทาได้ไหม
ไม่ได้
ไว้ยืนได้ไหม
ที่เป็นฟิล์ม
นึกว่ามือพี่
ไปไป
โอ้ถ้ามือขนาดนี้ไม่กลัวหรอก มามา
ลีดมีอีกเทคด้วยนะลีดบอกว่าถ้ามันตีอ่ะ
เต็มแล้วก็อย่างนี้
มันจะลบคอร์สหนึ่ง
เลย
จิ้มหนึ่งคนลบคอร์สหนึ่ง
ผมมีสองตัวนะผมเก็บกด
ยี่สองพันเนาะเออแต่ต้องติดหนึ่งลบนะ
เดี๋ยวผมมีแดง
อ่า
จะเอาฟรีไปที่เป็นเชียอะไรใช่ไหมล่ะ
มาแล้วสีดำของพ่อ
อืม
ตีไหม
เราจะลงอะไร
หกห้า
ทำอะไรไม่ได้
ใช่
คอนก็ได้อะพี่
เกียร์
มากอะ
เอาเลย
สอนไปได้อยู่
เอาเถอะ
อืม อืม ก็ห้ามอะไร
เอ ลงลงนะกูว่า
สามเหรอ
เก้าพันครับ
ไลไลไลเกรดสาม
กี่พัน เอ้ย
ไลไลไลเกรดสามเหรอพี่
ไอ้ฮีน้าทำได้
ทำอะไรอ่ะ
ทีนะบอกว่าเมื่อลงครับ ลบคอสหนึ่ง
อ๋อกับการ์ดเกรดสาม
หนึ่งคน
ลงคอสกี่
อ่า
โดนเหลี่ยม
เดี๋ยวทะเลเหรอ
โดนเหลี่ยม
ผมไม่งั้นแบบ
เทคว่า
อะไรเลยพี่
แชมป์
รุนแรงแท
ไลเลยพี่ไลเลย
้
คนนี้เป็น blocker
ได้
ก็งงอยู่ไอ้เทคทำไมมัน
เทคล่าง
ไลเลย
เก่งจังเลย
คนนี้บอกว่าถ้าติดสองด้งตีตัว
ทิ้ง
อ่าครั้งแรกอะไม่สามารถไลเกรดสาม
ตั้งได้
ไปไหม
หรือสูงกว่าผัดการอ๋อผมรู้แล้วเขาอะครับ
ไปไหม
เราก็แบบเชื่อใจ
บวกห้าแล้ว
อาจารย์อย่ามาเชื่อใจผม
ใช่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ก็แบบจำจำ
อ๋อได้อยู่
skill ไม่ได้
พี่
แบบที่หาย
พี่
เข้าโซ
เจอ
ยี่มา
พี่เลยพี่เลย
แปะปั๊บ
ผมผมไม่ซีเรียสเล่นเล่นผม
เข้าแบทตีสิบสาม
ผมมือไว
อ่าเมื่อกี้มันทิ้งในรถไปก็ได้ในรถ
สิบสี่
อะไรรถ
ได้หนึ่ง
ห้าพัน
เอ้ยยี่สิบสี่เออ
ใช่ใช่
ได้หนึ่ง
สิบสาม
คนคนคน
ผ่านเลย
ได้
ทิ้งกิมไป
ขอขอสองพันอ่ะ
อันนี้ลบลบได้
รวมได้เลยลบใครดีเหลือศูนย์เลย
ปีสาม ไม่ไม่ปีสาม
สสลิปแพงด้วยสลิปแพงด้วย
สองมา
โซสองจน
สลิปแพงด้วยถ้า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 มีอะไรอีก
นั่นซ้ำอ่ะ อยากได้อยากโดน
ถ้ามีแก่
อ่ะคนนี้บอกว่า
อยากได้อยากโดนไอ้เหี้ย
รับไหม
เวฟหนึ่งด้ง
ผมตอบแทนไม่
จัวหนึ่งลบหนึ่งคอร์ส
ไม่ เหลือสองด้งเนี่ย
เอ้ยลบสองคอร์สใช่ ตัวนี้ลบสองคอร์สใช่ไหม
งั้นกูฆ่าไอ้นี่ก่อน
ตั้งก่อน
เอ๊ะ
ตัวค่าส่วนมากจะอยู่ที่สีฟ้า
พี่ดูตรงนี้ตรงไหน
สีฟ้าไม่มีลบคอร์สสีฟ้าตีค่าเลย
ก็เหลือสี่พัน
ได้สองใช่
แล้วสีดำสีดำคือ
ถ้าถ้าลงกูฆ่าได้
ใช่สีดำของพี่จะลบคอร์สจะมีคนที่ฆ่าได้ก็คือรุจิ
ไม่ ลงกูสอง
คนเดียวที่เป็นสีดำที่ฆ่าได้
ไม่
ก็พัดรักนะ
กูจะรอมึงไง แล้วก็กูจะยิงตัวนี้ต่อ
ไป
เอ
อ่ะ
อ มันเป็นแผน
บวกสามพันให้ใครดีครับ คนนี้ลงมาตีไม่ได้นะสองตีตีได้บวกใครดี
เทคแคสซี่
โอเค
โอ้โอเค
เสียงตามใจจริงๆไอ้
สอง
ตัวนี้
ก็ได้ไอ้เหี้ยมึงจะตีแรงขนาดเนี้ยนะ
อันนี้เป็น blocker นะ
ถ้านอนบอกบอกไม่ได้
อืม
ใช่ถ้านอนบอกไม่ได้
พอดีไม่เล่น
มีอะไรหนุ่มๆไหม
อ่านเรื่อยได้
ผมก็จริง
สองพัน
เออผมไม่ต้องเล่น
ตีได้ตีไม่ได้
แต่มาพี่รับไป
สิบสองครับ
คนนี้เหรอ
ปานอยู่
อ่าตีตัวตั้งไม่ได้เราตีตัว
เฮ้ยนี่
ผมไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
ตั้ง
เฮ้ย
แต่พี่รับเลยได้ผมไม่ต้องทำอะไรนะ
เฮ้ย
มือเหลือ
กดที่ไงก็โดดได้
อันนี้บอกสี่พันโอเคตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
สองสอง
อันนี้หกเอ้ยเอาตัวนี้ก่อนดีกว่า
เฮ้ย
ห้าพัน ก็งงอยู่
เก้าหกแปดสิบเจ็ดสิบเจ็ด
ผ่านเลย
สี่พันเก้าครับ
สี่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดบวกอีกหมื่น
ตายเลย
ก็ damage damage
อ่ะ
โอ้ย
เอ้ย
ตีแรงไปเลย
แล้ว เออรับเออ
เออมันต้องอย่างนี้
โตมาบูไอ เออมา
มา
ตัวทิ้ง
มาต้องอย่างนี้
เออ
เออ
มือสองมาสองตา
เออตีแวนไปเลย
แป๊บนึง
ลงครับ
ต้องยังไม่หมด
ผมยอมรับสองแดมเลยนะ
เมื่อลงนอนสองตัว
โอ้
ชื่อยาวที่หาย
หยิบหนึ่งเลือด
รู้ไหนวะ
อ่ะผมผมไม่กาด
อะ
หาเลยไหม
ตีเลยร้อยเลยสัตว์
ไม่ขาดนะสี่ข้าง
ไม่กาดข้างอากาศแต่แวนไม่กาดเลย
ติดสองด้ง
มันต้องเล่นเป็นเด็กไอ้นั่นแล้วอ่ะเด็กมังกร
ตีครับได้เดียว
เราอ่ะ
มังกรน้ำแข็ง
รับเลย
เท่าไหร่อันนี้
อันเนี้ยสิบสิบห้าสิบห้าแล้วก็
ของปีจัดเลยอะ
เอ่
บวกอีกห้า
มีดาเตโซโลของคือโคตรปี
อ ไม่ได้บวกพลังเนาะก็จะเป็นยี่สิบ
สิบห้าบวกหมื่นห้าสามสิบสามสิบบวก
เข้าเลย
บวกอีกหมื่น
เฮ้ย
ปล่อยเลยนะมึงไป
อีกสี่ห้า
ไม่
แล้วมึงไปกาดตรงนี้ไหม
พลังมา
ติดนี่
ห้า
เจ็ดพัน
อ๋อเหรอ
ขอมือสองพันใบหนึ่งพันหนึ่งใบหนึ่ง
กี่ได้ นี่
ยี่สิบสี่
หรือถ้าไม่ให้ก็ปล่อย
สี่สี่
แต่ว่าสภาพ
มาสิ
ตีแปดพัน
มาเลยมาเลย
ตีหกพัน
เอ่อยี่สิบเจ็ด
กูไม่ดูจะมา
นี่นอกเทิร์นเสร็จ
เมื่อตีบวกห้าเอ้ยเมื่อตีบวกหมื่นหนึ่ง
ถ้าการ์ดขอการ์ดสองใบ
คอลัมน์
อ่าขอสามใบเหมือนเดิม
คอลัมน์
ตีเสร็จ
ไนท์พีทไป
สอง
ถ้ารู้
เลย
ตอบได้ดิ
หรอกว่า
สิบเก้าเนาะ
เหี้ยเนี่ยกว่ากูจะได้มึงรู้ไหมกว่ากูจะสะสมให้
ยับ
ยี่สิบสองขอสองใบ
ท็อปครบอะ ไม้สี่
ข้างนี้ข้างนี้เท่าไหร่อ่ะ
เป็นตัว search ครับตอนนี้ไม่จำเป็นแล้ว
สิบเจ็ด
ไก่พันเหรอเฮ้ย
เอออาจจะ
ยี่สิบห้า
เจ้าเอง
หรือมึงจะเทียบกับอิชิตัน
ยี่สิบห้าสามสิบ
มาเลยอันนี้
แม่กูเคยอยู่
สามสิบครับ
ได้ไล่
อ่ะ อันนี้ไล่มันนับไหมอะ
ไอ้
มันไม่รับอยู่แล้วมันเป็นไล่อ่ะ
ทิฟฟี่ไม่สี่ยี่สิบล้าน
มันไม่ใช่จากมืออยู่แล้ว
โอเค
โอ้ยเหี้ยแม่กูซื้อมาเป็นแบบสองหลัง
วันนี้คอร์สแปดนะเอ้ยคอร์สเจ็ด
ทั้งฝาไม่เห็นแล้วในบ้าน
เก้าสิบ
เออเออแล้วดูนะ
เออ
เดี๋ยวเรางง
กลับแล้วเหรอ
โอเคมาสองหมื่นสอง
มึงไม่เล่นแล้วเหรอวันนี้
ตีแวนปล่อยมัน
สกิลที่พูดดิ
ปล่อยคีคีตาย
มึงจะหยิบเด็กที่มึงอยากเล่นแล้ว
เอาคี
ไม่ก็กูไม่ได้พูดไงกูเพิ่งมาพูดตอนนี้มึงจะมาแคร์อะไรนะ
คีนะพลังบวกหมื่น
เหมือนกันนะครับเป็นคนละอาร์ต
อยากอยากลองเหรอ
คีตีตายนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ได้
อ๋อมึงจะช่วยกู
แปลกแปลก
ได้เลย
อ๋อ
แปลกแปลกๆอ่ะต้องใช้
เรา เฮ้ย
วิถีสุภาพชนวิถีสุภาพชน
เออ
เฮ้ยครั้งนี้กูต้องการแล้วแหละ
จบ ไอ้เหี้ยก็มีนี่หว่า
ทำไง
เยอะที่ไหนเยอะ
เช็คชื่อ
คนไหนบอกก่อนตีคนไหนตีคนไหนเดี๋ยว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 ดูไปมือเท่าไหร่นะสี่สี่
ตี แอนบูเนาะ
บิด
จะใส่ฟอนต์หกหรือฟอนต์ห้า
เข้าโซ
ยี่สิบ
อย่าบอกพี่ลืม
ยี่ห้า
เพราะเพราะตอนนี้ใส่ฟอนต์ห้าอยู่
ยี่สิบแปด
ฟอนต์หก
มีหลายเด็กเลยมึงต้องกระจาย
ยี่สิบแปด
ถอยปุ๊บก็จะ
ยี่
พูดไม่ออก
ถอยที่เหลือ
สามพันตีห้าพัน
สิบหกสิบสองหกสิบแปดหกแปดบวกอีกห้าพัน
ออกขอสามพัน
ถ้าตัด
เจ็ดสิบ
เก้าสิบสิบเอ็ด
เมื่อเรา
สามสาม
สิบสองสามสี่สิบสี่ใบ
บอกกันนี้
ลงหกหมื่น
กดแวนไปเลยไหม
มาเถอะ
แบทเทิล
ห้าแดมมา
เรเบก้าบอกว่า
แอนการ์ด
เมื่อลง
ลงสิบสี่ใบแบทเทิล
นางชอบลุ้นไง
ดูหลุมแล้วก็หยิบคอส
แถวหน้าบวกหมื่นสี่
ห้าบวกอีกหมื่นห้าสี่สิบสี่สิบเก้า
สามถึงเจ็ด ขึ้นมือ แล้วจากนั้น
ทักหานาง
ขอสด
คอสสามถึงเจ็ดสีดำนะ
อ่า
ไอเพิร์
แล้วก็ลง character
เฮ้ย
เพราะพี่ตัดจบไอโฟนห้าร้อย
สิบสี่สิบเก้าสามสี่อ่าสามสาม
แต่ก็คือรู้จักตลอด
คิดเดียวสามคิมคิดเดียวเจอ
แล้วก็ลง character cost สาม
เออสุภาพชนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อาโชโดโน
หนึ่งใบในสภาพ rest
ชื่อยาวยาว
ไม่จำเป็นต้องติดสีอะไร
ตีแค่สี่
อ๋อ
ผ่านแล้ว
คีสอง
อ่าไม่จำเป็นต้องหยิบติดสีอะไร
เออ
ไม่รู้กูเล่นแบบ
เชื่อ
ใช่
ครับ
บูติ
ชนะแล้วครับ
เดี๋ยวไว้ใจทาง
โม่ให้เด็กดีๆหน่อยได้ไหม
บันติ
เนี่ยเดี๋ยวไว้ใจทางไม่ได้ไลฟ์สองตา
ตีคู่
เท่าไหร่เก้า
โอโห
เราก็เอ๊ะทำไมมันโกงวะ
สิบสี่ยี่สิบหกยี่
กำลังคิดอยู่
ยี่สิบหกหกสามสอง
ขอบคุณนะ
สามสอง
แข่งจริงเรียกจัดก่อนจัดจัดจัด
เออ
ยี่สิบสอง
มีกี่ใบกูหาคำเดียวนะ
สี่สอง
จัดจัด
หิว
เออ
มีกี่ใบ
ข้าว พี่อะประกาศผลเถอะ
เฮ้ย
ห้าสอง
เย็ดแม่กูจำงานบูชิโร่ได้
สองได
ไปดูนะ
เลยไอ้สัส
โคตรฮา
แพ้ใหม่ครับ
สองลูก
แพ้ใหม่ไอสายไอสายไหนพี่สายเอ็นสายบี
ทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลยเหรอ
มือกี่ใบอ่ะ
แพ้บอก เดี๋ยวสายเอ็นจะบีอยู่ก่อนนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ห้าใบ
เอาทิ้งมือหนึ่งตัวมาก่อน
มันมีไอ้เปรตสองตัวที่แม่งเพิ่งเดินมาแจ้งแล้วบอกว่าเออ
ครับ
เท่าไหร่
ผมผมผมแพ้นะ
สองใบ
ไม่ไม่เอาข้างเนี้ย
ใช้ไปแล้ว
ทางนี้เหรอ
มันก็แพ้มึงชนะมึงก็ดีใจ
ยี่สิบสองยี่สิบสองบวกสิบสี่
อ่า
มึงไปปรับให้ตัวเองแพ้
สามหก
เออ
กูอึ้งเลย
อย่างงั้นเหรอ
ตัวนี้เหมือนใบเสิร์ช
สับครับแดกตัวสอง
สรุปสรุปมันแพ้หรือชนะจะกิน
บอกว่า จ่ายหนึ่งด้งคือสมมติว่าลงจ่ายหนึ่งด้งแล้วใช่ปะ
มันแพ้เว้ยคือมันถามคือถาม มันแพ้แต่มันบอกว่า
เลสตัวเองจ่ายอีกหนึ่งด้ง
ใจมา
ในในผลที่แจ้งมันเป็นเลทชนะกูเลยแบบ
หยิบคอสสามถึงห้าขึ้นมือ จาก
กูเลยถามว่า
จากนี่จากดอก แล้วก็เก็บสองใบ
ไม่มันไปนั่งโต๊ะครับแล้วมันมาถามเขาว่าแพ้มาเหมือนกันเหรอครับเขาบอกว่าเปล่าครับชนะมาเอ้า
อะไรก็ได้เก็บสองใบกับใต้เด็กแค่นั้นเอง อืม ใช่
เล่นไปก่อนนะแป๊บนึง
มันรอบแรกไงเพราะฉะนั้นเลทมันชัดเจนอยู่แล้ว มันก็ต้อง
รับ
เออแพ้มาถูกไหม
อ่ะยิงเลย
เออแล้วเรื่องอยู่ก็บอกแพ้ใช่
เฮ้ยจบไม่ได้จบไม่ได้อย่างนี้
คือมันชนะแต่มันบอกว่าตัวเองมันแพ้
จบไม่ได้อย่างนี้
ไป
เหี้ยโคตร
ครับ
เชี่ย
เกลียด
ลบ
เออ
อะไรพี่
สองคอร์ส
แป๊บนึงนะ
ซองแตกเหรอ
มาเอาไม่แหละ
ไม่อะ
ไกลเลย
มันลื่นไปโดนอะไรข้อก้อนหิน
ก็ใช่ไงไม่ลงแล้ว
ที่มัน
อ่า
ช่วงมา
เนี่ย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 
ไม่รู้อะไรออก
โลกา
ไม่พอ
กูแท้งเหรอ
ทีโอโอเค
มันบอกว่าเตะคอร์สสองกับคอร์สหนึ่ง
ทำไม
อ่า
ก็เด็กเดิม
อันนี้จั่วยัง
เด็กเดิมเดิม
โอ้โคตรกลัว
มันได้จั่วด้วยนะ
ของคนเดิมเดิม
ก็กูชุบสองพันสองพันก็
ใช่
กูโคตร
ตลอด
อ๋อโอเค
กลัวเขามากเลยเว้ยเขาแบบมา
เด็กที่เขาหัวมากที่สุดที่สุดที่สุดในโลก
แล้วเนี่ยกูหยิบให้ดิ
เขาก็สอนว่า
เอาไปเนี่ย
เขาก็บอกสอนให้ครับ
เทค
แล้วพอทีเนี้ยเหมือนเขาหาโทรศัพท์แล้วเขา
ไม่ต้องไป
โซบะสองตัวหนึ่ง
กลับมา แล้วเขาโทรศัพท์เขาอ่ะ
คำถามโคตรโง่อะ
ที่เหลือหยิบไม่ได้
มันมีคนอ่ะวางกระเป๋าพักไว้เขาไม่รู้ว่า
หารพวกนี้ถ้าไม่ลงจากความสามารถของแฮร์รี่จะให้เกิดไหม
กูก็น้องเขาเขาก็เหมือนไม่พอใจอะไรก็แบบ
บาย
แม่งก็เขียน
คือวาง
สอง
ไว้ชัดเจน
เลย
พันน่ะ
อยู่นะ
ใส่แค่แปดใบเว้ย
เอ่อว่ามา
มันก็เขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้วพี่
อะไร
ความสามารถพวกเนี้ยถ้าไม่ลงจากความสามารถของแฮร์รี่จะเกิด
อันนี้เลยกับเขา
มันก็เขียนไว้ชัดเจนอยู่นะ
คิดหน่อยดิ
ถ้าเมื่อลงสนามไม่ได้
เมื่อลงจากมือเขาบัสหนึ่งโซบัสหนึ่ง
เป็นการ์ดที่มีแฮร์รี่ในชื่อการ์ด
หาตัวมันจากกองหรือดอกขึ้นมือ เอ้ยลงขึ้นมือหรือลงบอร์ดนะ
รับแหละ
แล้วก็ลงเรียครับ
ไลท์
เออ
เออมันก็เขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะสัญลักษณ์
ที่นี่
ไม่ก็เปลืองแค่เทอร์นี้
นี้ครับ
เทอร์หน้าก็
ไลท์เป็นไอ้นั่นเลยไอ้คนไอ้ไอ้เด็กเสือคา
ครับผม เมื่อลงหยิบ
ฟรี
ตาบาสนำมือหนึ่งใบเข้าโซ
คอสามที่เป็น
ฟรีอยู่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวทางนั้นใช้เกต
character ติด
ทิ้งมือหนึ่งแล้วมันมี
ใช้เอเลย
อันนี้อะไร
โซบัส
ทูเท
อะไรก็ได้
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เป็นพี่พี่แนะนำหยิบการ์ด
ที่พี่ไม่ได้ใส่เพราะว่าพี่ไปใส่ไอ้ยักษ์
ทิ้งไปเหมือน
สุพีเรียไลท์
ยักษ์โคโม
ใบเดียวขึ้นมือ
ได้ นี่อยู่ดี
แล้วก็ลงอะไรก็ได้อีกใบหนึ่งบนมือ
ใช่
แต่หยิบก่อน
มันมีคอสสี่เลย
ใช่ลงฟรีเลยคอสามเราอยากลงอะไร
น้องสาว
ก๊อปขึ้นมา
เป็นเด็กที่ผมอยากเจอแต่เจอตอนท้าย
แต่ลงไปในภาพเลสนะ ไม่ได้หยิบไม่ได้
เจอตอนท้ายจริงๆ
คอสามหรือมากกว่า
ไม้เปลี่ยน
ก็ลงคอสามหรือต่ำกว่าหนึ่งใบ
เหลืองเลย
อ่ะ
เป็นเด็กที่อยากอยากเจอแต่ดันเจอรอบท้าย
อ่าจะน่ากลัวเกิน เก้าเก้า
แต่คนที่ไม่อยากเจอเจอสามรอบติด
จบละ
โอเค
แล้วเราต้องปรับเปลี่ยนแล้วว่าเราเอ๊ะอยากไม่อยากเจอเด็กนี้
อุ้ย
เก้าสามหก
เราจะได้เจอตั้งแต่ไหน
ง่ายเลย ทำอะไร
สิบสองชนสองครับ
เก่งพูดผิด
อ่ะ
อีเวนต์เก่งปะคอสองอะ
เอ้ยสิบสองชนเจ็ดดิ
แล้วก็ขุด
มันลงห้า
ลบหมื่นดิ
คอสองที่
ลบห้ามันลง มันต้องลงวี
ได้
อ๋ออ๋อก็ชนเจ็ดอ่ะ
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ให้ลงใช่
เจ็ดเจ็ด
สิบสอง
ลงเฉยๆเอาไหม
สิบสองชนเจ็ด
ไม่เอาก็เอาขึ้นไปก่อน
แต่ของมึงคอสามนี่
แล้วเราไม่ลงคอร์สสามเหรอ
เจ็ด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 
เอ้ยโย่
มันซับกูไลด้วย
นะ
อ่ะ
ไม่ต้องการอยู่
คนนี้บอกว่าถ้าเลสมันอ่ะ
หาไหม
ไม่มา
จะลงสองคอร์สได้คนหนึ่งแต่ว่ามันลงมาในสภาพ
สิบเจ็ด
ไลฟ์
เลสมันเลยกดไม่ได้
เซ็นเท่าไหร่นะ
ทางซ้าย
เซฟสองหมื่น
หมื่นหนึ่งสองหมื่นก็จะเป็นยี่สิบเจ็ด
แต่ถ้าเอาคนนี้กลับมา
อืม
คนนี้บอกว่าเมื่อลงมันจะลงในสภาพ
อาร์ต
สองไลท์
อะไรก็ลบสี่คอร์ส
อยู่ดี
โออาร์อะไรเงี้ย
ซาโบไม่เคยขึ้น
เราลองเลือกดูว่าเราจะเอาใครดี
ก็นั่งเปิดคาตั้งอยู่นะ
ไก่ตี
เห็นเราคงเซ็งแหละเยี่ยกูขู่เขาต้องควยตั้งนาน
ไม่นั่งเลยเปิด
มานั่งนี้ อ้าวหยิบนี่
อ่ะ ก็ลง
ลง
มีตัวให้ตรงเปล่า
ลงใครดี ตอนนี้เหลือห้าเหลือหนึ่ง
เฮ้ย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 
จด
เดี๋ยวครับแปลกแปลกแล้วแปลกแปลกแป๊บเกียร์กูต้องเคลียร์บอร์ดตานี้เลยอะ
เหลือหนึ่งลง
ก็จะตอบไม่ได้
เกินไปไหมขอร้องอีโปร
โอ้ยยอด
โอ้โหพี่
ยี่สิบชนเจ็ดครับ
ยี่สิบ
ถ้าผมยื่นหน้าไปพี่
แต่ว่าการเราสับ
เข้า
เข้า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 
ฟอนต์ฟอนต์ยะ
โอ้โห ตกถูกจังหวะซะด้วย
เชียฐานะก็ขึ้น
พี่ใส่กี่โมง
ไปกับเวฟกาตอง
ผมไปก่อน
สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบ
ไม่
ยี่สิบสาม
ไม่ใช่สิบสองนะแฟนกันที่กัน
อ๋อ
โอเคสิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
เก้าสิบยี่สิบเจ็ด ใช่ยี่สิบเจ็ด
ตรงเนี้ยนะข้างข้าง
ลองเว้นเผื่อ
ก็ไป
ไล่สองมา
สิบเจ็ดบวกห้ายี่สิบสองบวกหมื่นสาม
เมื่อลง
ไม่
สอง
เอาเลือดขึ้นมือ
ได้เห็นนะ
แปะหนึ่งใบ
เผื่อกันไม่ไหว
แล้วก็ลงนี่ครับคอร์สห้า
พี่ฟอนต์เหรอ
เออเด็กมันเหมือนตันแค่นี้จริงว่ะ
ตัดทีเวฟ
ไม่เห็นนะ
เมื่อลงเอาไปแปะ
นี่แหละคอมโบ
คอน
จั่วฮิว
ฟอน
เจ็ดพันตีไม่ได้
ยังดีว่ามันมีนี่อยู่
ดีพี่ไม่จ่วยยับนะ
พี่น้อง
ดีดีผมไม่ใส่ยับไม่งั้นพี่เครียดเลย
มาเลย
พี่เล่นยับทำอะไรดีวะ
ได้ไหม
สีส้ม
แม่งบวก
ขอบคุณพี่งานมากครับ
ยัดหนึ่ง
จะต่อไหมหรือจะให้จีเล่นต่อ
คอห้า
จ่ายสอง
อ่า
ให้จีก็ได้ เดี๋ยวผมจะได้พักก่อน
แวนไม่พอ
จีต่อ
ต้องเรียนใช่
เพราะว่า
เรีย
คิดอยู่ว่าไอ้ที่นี่น่าจะตันแค่นี้แหละ น่าจะทำอะไรเพิ่มไม่ได้แหละ
ก่อนเลยไม่ดี
นี่ไงจีแกนบูกับ
มันมันทิ้งยากมากตอนเนี้ย
แกนบูกับเนี้ย
ไม่ทิ้งก็ไม่ต้องทำไม่ต้องฝืนกันต้องตีมาปกติก็ได้
มันจะลงบล็อกเกอร์.